สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมารีวิว กัปตันคนใหม่มาริเบลนะครับ ก็ เป็นโจรสลัดพเนจรครับ ความสามารถ ในการใช้ภาษาโปรตุเกสเลเวล 4 ภาษา อาราวากันเลเวล 3 ดูประวัติสักเล็กน้อยนะครับ เป็นโจรสลัดพเนจรไม่รู้ แหล่งกำเนิด <laughs> ที่แน่ชัดนะ แล้วก็ ด้วยความที่ตัวเองชอบความสนุกสนานเป็น ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิต ที่เรียบง่าย และด้วยบุคลิกภาพแบบนี้ก็เป็นโจรสลัดได้ง่ายเลย เมื่อได้ ออกผจญภัยในท้องทะเลแสวงหาความฝัน อันแท้จริงของหล่อน หล่อนก็ได้มีพวกพ้อง ที่ตามมา เหมือนกับครอบครัว น่าจะสนุกนะครับ เพราะว่า เนื้อเรื่อง ผจญภัย ด้วยการจบที่ไม่ต้องใช้ ระดับของการฝ่าขึ้นสูงนะ แล้วจบน่าจะจบได้ง่ายนะครับ เรามาดูความสามารถนะครับ ยิงปืนใหญ่เลย แรก เพิ่มพลังการโจมตีด้วยปืนใหญ่ 5% เพิ่มความแม่นยำการโจมตีด้วยปืนใหญ่ 5% ต่อมา เพิ่มค่าความเสียหายด้วยการโจมตีแบบ critical ของปืนใหญ่ 2.3% เพิ่มค่า critical การโจมตีด้วยปืนใหญ่อีก 5% นี่ Selector Effect ไม่สนใจความเสียหายที่ได้รับ 2.6% เมื่อมีโอกาสถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่ 14.4% ก็เพิ่มค่าความเสียหาย 23 ด้วยการโจมตีด้วยปืนใหญ่ ไม่สนใจการป้องกันของศัตรู เมื่อเราโจมตีด้วยปืนใหญ่ โอเค เมื่อโจมตีด้วยปืนใหญ่มีโอกาสเกิด confuse 1 turn แล้วก็ค่าพลังประจำตัวโจรสลัดพเนจร เพิ่มค่าการโจมตีแบบ critical ด้วยการโจมตีด้วยปืนใหญ่ 0.3% ดู skill ครับ ไม่สนใจการป้องกันของศัตรู 15% แล้วก็โจมตีได้ 100% ด้วยปืนใหญ่ area ควาย การยิงปืนใหญ่เป็นพื้นที่เลยครับ แล้วเกิดสับสนได้ด้วยเกิด confuse อันนี้ก็น่าสนใจนะยิงปืนใหญ่แล้วก็เกิดเป็นพื้นที่เลยสับสนด้วย อ๋อนี่เลเวล2เลย เมื่อเกิดการเดียวกันก็มี Absolute Counter Attack โต้กลับ ดู ค่า พลัง ใช้กังหันเขียว มาริเบลหน้ากากมาริเบล ลด ความเร็วของศัตรูทั้งหมด ลง1และก็ เพิ่มค่า Mobility ของเราเนาะ 25% เป็นเวลา2 turn นี่ก็ มีประโยชน์นะครับ ความเร็วของเรือเพิ่มขึ้น2น็อตเป็นเวลา1ชั่วโมง อันนี้ค่าประสบการณ์ เพิ่มค่าประสบการณ์การค้าขายขึ้นของเมดของเรา 10% เมื่อทำการค้าขาย1ชั่วโมง เทพเจ้าของโชคชะตา ทำให้เป้าหมายสามารถมีการโจมตี ทั้งหมดแล้วก็เพิ่ม disorder เลยนะโอ้ทำอะไรไม่ได้เลยให้กับเป้าหมาย2 turn เราทุกคนสามารถโจมตีใครแล้ว ศัตรูทำอะไรไม่ได้2 turn เลยน่ากลัวนะครับ <laughs> โอ้ มาริเบล น่าสนใจนะฟังเสียง
What is it? You better speak quickly.
โอเคครับมีอะไรน่าสนใจก็ผมมาแนะนำใหม่อีกครั้งนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับ โอเคนะครับวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ